เอาละครับทุกคนและตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงคืนที่ สี่พันห้าสิบเก้า แล้วนะครับทุกคนก็นี่คือฐานทัพที่แน่นหนาที่สุดทุกคนสร้างเองกับมือคนเดียวเลยนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวพามาดูห้องนี้ก่อนละกันนะครับนี่นะครับมีทั้งแบนเนตนะครับแล้วก็แผ่นอาวุธนะครับหรือว่าแผ่นเอาไว้ป้องกันฐานนั่นเองแล้วก็มีเกราะแดงด้วยนะครับแล้วก็มีปืนลูกซองนะครับแล้วก็มีดาวกระจายด้วยทุกคนนะครับเลื่อยไฟฟ้านะครับปืนไรเฟิลปืนลูกโม่นะครับตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นคลังแสงก็ได้นะครับตรงนี้นะฮะถัดมานะครับตรงนี้ก็คือเตียงนอนของเด็กน้อยทั้งสี่คนนั่นเองทุกคนนี่เด็กทั้งสี่คนนะครับแล้วก็มีอาหารให้เรียบร้อยทุกคนแล้วก็ตกแต่งแบบสวยงามนะครับต่อมานะครับนั่นก็คือโรงเก็บน้ำมันนั่นเองทุกคนนี่ฮะไอ้นี่คือน้ำมันที่แบบกลั่นออกมาเป็นถังแล้วนะครับแล้วก็อันนี้คือน้ำมันเห็นไหมน้ำมันที่ยังไม่กลั่นเห็นไหมครับไอ้นี่คือบ่อนะครับไอ้นี่คือน้ำมันนะครับรวมกันเป็นบ่อน้ำมันเป็นไงเศรษฐีดูไบปะ <laughs> รวยขึ้นมาทันทีนะครับและตรงนี้นะครับคือโรงอาหารของเราทุกคนนี่โรงอาหารของเรานะครับนี่คือแปลงผักของเรานั่นเองเป็นไงครับฉันเก็บอาหารแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเขาดูนะครับโอ้ขนมเค้กเป็นขนมเค้กนะครับฟักทองเป็นฟักทองครับเนื้อเป็นเนื้อนะครับอ่าฮะแล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้นี่นี่นี่เศษวัสดุต่างๆทุกคนนะครับเป็นไงเยอะแยะมากมายนะครับนี่คือของสะสมในช่วง สี่พัน คืนของเรานั่นเองทุกคนนะครับและข้างหลังของผมนะครับก็คือเครื่องชุบชีวิตแล้วก็เครื่องข้ามเวลานะครับมันเอาไว้ข้ามเวลาในช่วงกลางคืนทุกคนก็กดใช้ได้เลยนะครับมันก็จะทำการหมุนติ้ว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 นะครับข้ามจากกลางคืนเป็นกลางวันนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะฮะอ่ะนี่ครับเครื่องวาร์ปอยู่นี่ส่วนตรงนี้คือถังขยะนะครับเอาไว้ทิ้งพวกขยะนั่นเองทุกคน <laughs> นี่ครับนี่คือฐานที่แน่นหนานะครับของพี่นั่นเองทุกคนนี่นี่นี่สี่พันวันนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นโอ้โหเยอะมากเป็นร้อยนะครับกองนี้พี่ว่าเป็นร้อยนะครับนี่อีกดูดิเยอะปะแม่งโคตรเยอะคือแม่งต่อตัวกันแล้วอ่ะทุกคนมันต่อตัวกันแล้วเว้ยเออนี่ฮะเต็มไปหมดเลยดูดิโอ้โหเดี๋ยวจะออกไปจัดการมันนะครับเดี๋ยวจะออกไปจัดการมันอือหือนี่ครับน้องหมาของเราก็ยังอยู่ดีนะครับอยู่ในท่าเดิมเหมือนเดิมเลยอ่ะหมาจิ้งจอกก็ยังอยู่ดีกินดีนะครับโอเคโอ้โหเยอะเกินพี่ชายนายเจลหมีของเราก็ยังอยู่ดีนะครับอืมเป็นไงทุกคนแมมมอสล่ะเป็นยังไงบ้างดูเจ้าแมมมอสสิแมมมอสก็ยังเล่นน้ำอยู่ทุกคนนะครับแล้วดูไอ้พวกนั้นสิโอ้โหเยอะมากทุกคนผมว่านะครับได้เวลากำจัดไอ้พวกนี้ทิ้งแล้วนะครับเพราะว่ามันเริ่มทำให้เราแหลกแล้วนั่นเองคนดูข้ามเวลาในช่วงคืนนี้ก่อนแล้วกันนะครับเวลาตกกลางคืนปุ๊บมันจะได้สว่างเลยนั่นเองทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเตรียมอาหารก่อนอือฮึ แล้วก็ออกไปลุยกันเลยทุกคน เดี๋ยวเริ่มจากกองนี้เลยแล้วกันคนดูนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ พอเรายิงเข้าไปเนี่ย ดูนะ ดู damage ที่เกิดขึ้นนะครับ แม่งมีเป็นล้านนะครับ เป้ง อู้ย แม่งโดนทุกตัวเลยท่านผู้ชม ทุกตัวจริงๆนะครับ ทุกตัวจริงๆ รอให้มัน reload ก่อน รอให้มัน reload ก่อน โอ้โห เป็นศพ เป็นศพ โอ้โห ปืนเรานี่แม่งแบบ ยิงปุ๊บชาร์จปั๊บ ยิงปุ๊บชาร์จปั๊บ ทุกคนดูดิ แม่งเป็นกอง โอ้โห โคตรสะใจ ดูกองนู้น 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 ดูกองนู้นนะครับ ดูกองนู้น ดูกองนู้น ดูกองนู้นนะ นี่เดี๋ยวมันจะกลางคืนแล้วนี่หว่า เดี๋ยวมันจะกลายเป็นกลางวันทุกคน อ่ะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นกลางวันให้เรานะครับ โอ้โห แม่งโคตรสะใจเลยว่ะ ยิงแบบนี้คนดู เดี๋ยวอีกนัดหนึ่งแม่งเต็มแล้วมันจะยิงได้เรื่อยๆนะครับ ปืนอันนี้ นี่ไง เต็ม เต็มแล้วก็ยิงอีกที เอ้า แม่งว่าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงวืด ยิงวืด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ต้องรอเลยจังหวะนี้ต้องรอเลย พอมันยิงวืดแล้วต้องรอให้มันชาร์จนิดนึงนะครับ นี่ไง เต็มทุกคน เดี๋ยวนะ นี่ไง โดนเข้าไปดิ โอ้โห แม่งโคตรสะใจ อู้สะใจกว่านี้มีอีกไหม ไม่น่ามีนะ คือสะสมไว้เยอะๆนะครับ ค่ามา สี่พัน คืนเนี่ย คือแม่งเยอะมากเขาดู อ่ะ ดูกองดู ดูกองดู ยิงแบบสะใจนะครับ คือมันเยอะเกินอ่ะ เคยยิงอะไรเยอะๆกันแบบนี้ไหมทุกคน <laughs> เคยยิงอะไรกันแบบเยอะๆแบบนี้ไหม ดูดิ โอ้โห ดูมันขยับดิ ดูดิทุกคน ดูมันเดินดิ โอ้โห เรียบร้อยนี่ไง ตุยไปดิ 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 ตุย เอ้ย ยังเหลือรอดอีกสองตัว นี่ไง นี่ไง รอดมาได้ไงพวกเอง <laughs> ขนลุกว่ะ โอ้โห ดูกองซากศพพวกนี้ดิทุกคน นู่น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 เหลืออีกสามสี่กองอ่ะทุกคน แล้วตรงนี้แม่งเยอะจัดเลยดูดิ เห็นไหม เยอะไม่เยอะให้ดูเอานะครับ และนี่คือปรากฏการณ์นะครับ เมื่อทุกคนเล่นมาถึง สี่พัน วันนั่นเอง <laughs> โอ้โห มันกระตุกเลยอ่ะทุกคน กองนี้เรียบร้อย เป้ง อื้อหือ เยอะไม่เยอะ เยอะจนกระตุก เยอะจนแหลกนะครับ นี่ไง แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่มีปืนไซบอร์กอ่ะ เพื่อนๆคิดดูดิ เออ เราต้องเอาไรเฟิลยิงทีละนัดนะครับ โหเรียบร้อยเลย ต้องเสียลูกกระสุนเท่าไหร่ บางทีต้องเอาแบบอาวุธประชิดไปตีนะครับ อาวุธประชิดไปตี โอ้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 ย เอาอาวุธประชิดไปตีอย่างเงี้ย เออ แล้วถ้าพลาดขึ้นมานี่คือแบบว่า แตกเลยนะ ตัวแตกเลยนะ จัดการในนี้ก่อน จัดการในตัวยิงไกลก่อนทุกคน อ่ะ ให้มันชาร์จไปนะครับ อุ้ยหิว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 กินก่อน อ่ะ โอเค มีสองตัวนะครับอันนี้มันแตกฝูงออกมาได้ไงวะ มันแตกฝูงออกมานะครับทุกคนนี่นี่นี่กองนี้โคตรสะใจเดี๋ยวดูกองนี้นะโอ้มันคือมันเยอะมากอะ ดูดิ โอ้โหแล้วปืนมันดีมากนะครับ มันยิงหนึ่งนัดโดนทุกทุกตัวเลยเฮ้ยแต่ข้างบนนี้ไม่โดนนะครับมีตัวหนึ่งไม่โดนเห็นไหมมันมีอยู่ตัวหนึ่งไม่โดนทุกคน นี่ไงแตกหมด มันมีบางตัวที่ไม่โดนเว้ยคนดู นี่ไงนี่ไง นี่ไง ดูความโหดดูความอุ้ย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 มันยิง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  ดูความโหดร้ายของปืนกระบอกนี้อืม กลัวที่ไหนนะพี่ชาย วิ่งไปสับวิ่งไปสับอุ้ยมืดอีกแล้วมืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว มืดอีกแล้วทุกคนมืดอีกแล้วเดี๋ยวเราต้องกลับเข้าบ้านนะครับไปข้ามเวลาให้มันเป็นตอนเช้าไปเลยนะครับอุ้ยแม่งแหลกมากทุกคนเยอะจนแหลกนะครับดูดิโอ้โหถ้าเป็นโทรศัพท์นี่คือแบบน่าจะเครื่องระเบิดไปแล้วอะข้ามกลางคืนไปเลยนะครับสคริปต์กลางคืนไป โอเคเราไม่ต้องการกลางคืนคืนนี้ครับเราจะออกไปบู๊ต่อกองนี้ครับกองนี้ เป้งโอ้โห โอ้ถ้าไม่กระตุกน่าจะสนุกกว่านี้นะทุกคน ดูดิครับดูดิครับ ดูความเยอะ ไม่อยากเข้าไปใกล้มากนะเพราะว่าเราอาจจะเข้าไปในรัศมีของหน้าไม้นะครับแล้วถ้าเราโดนยิงขึ้นมาเนี่ย เราน่าจะแตกนะ อืม เนี่ยฮะ ดูดิ โอ้โห ยิงโคตรสะใจ ยิงโคตรสะใจทุกคน เป็นไง เรียบเป็นหน้ากองนะครับ เรียบร้อยครับแล้วนี่คือกองสุดท้าย ลองดูไหมล่ะคือแบบ คือถ้าตุยนี่คือตุยเลยนะ ถ้าตุยนี่คือตุยเลยนะ มาเดโหเยอะจนแหลกอะทุกคน โอ้ my god ไหวไหมเนี่ย ไหวปะ ยิงตัดกำลังก่อนทีนึง อื้อ โอ้ แหลกเกิน <laughs> ดูเราฟันดิ เราไม่ไหวทุกคน นี่ฮะ อุ้ยไม่ไหวไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหว ขอยิงแล้วกันอุ้ยอุ้ยดูของ drop ดูของ drop ดูของ drop ของมันมาอยู่ตรงนี้ของ <laughs> ของมันมาอยู่ตรงนี้เต็มเลยทุกคนดูของ drop ดิ นี่ไง ดูดิดูดิดูดิ โอ้ย โอ้โหแล้วคือเกมมัน lag ไงถ้ามันไม่ lag จะจะเห็นแบบชัดๆเลยนะครับคือแบบ ดูดิ พอของมันแตกออกมานะครับมันต่อกันแบบติ้ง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 เลยทุกคน <laughs> โอ้ดูกองนี้ดิ แค่กองนี้ก็แบบคุ้มแล้วครับเอาตัวแดงๆไอ้พวกนี้นะครับไปใส่เครื่องฆ่าเวลาโอ้ได้อีกหลายคืนเลยจังหวะนี้ทุกคน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดินทางมาถึง สี่พันแปดสิบหก วันแล้วนะครับและนี่คือปรากฏการณ์หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเกม เก้าสิบเก้า คืนนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อทุกคนนะฮะ เดินทางมาถึง สี่พัน วันนั่นเองทุกคนนะครับด้วยฐานทัพที่ปลอดภัยที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับตอนนี้ ใครมีไอเดียการตกแต่งบ้านอะไรยังไงใครอยากให้พี่แต่งบ้านเพิ่มเติมตรงไหนนะครับลองคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปมาได้เลยทุกคนนะครับแล้วก็ใครคิดว่าพี่จะเดินทางไปถึง หนึ่งหมื่น วันหรือเปล่านะครับใครว่าได้ไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยทุกคน โอ้โหทุกคนนะครับก็ได้มาเยอะมากทุกคนสำหรับเจมสีแดงนะครับก็อันนี้กองละห้านะครับพี่ได้คัดแยกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบชิ้นนะทุกคนนะครับและตัวนี้ก็เป็นเจมเขียวนะครับเป็นอัญมณีแห่งป่านั่นเองก็ มันได้มาเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับได้มาเจ็ดชิ้นทุกคนเออเจ็ดชิ้นแบบก้อนเต็มๆแล้วนะครับไม่ใช่เศษๆนะครับจังหวะนี้โอ้โหเยอะมากนะครับก็เดี๋ยวเอาไปย่อยแล้วก็ใช้กับเครื่องข้ามเวลาเลยทุกคนแล้วก็โหตอนนี้นะครับเจมแดงของเรายังเหลือต้องสี่สิบแปดชิ้นนะครับยังกด ข้ามเวลาได้เรื่อยๆเลยทุกคนตอนนี้โอ้ยสุดยอดไปเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์ให้นิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยทุกคนสวัสดีครับ